เมื่อเช้ากินกาแฟไปแก้วหนึ่ง แล้วก็ ออกมาอยู่ติดถนน ในซอยค่ะ ไม่ได้ห่อข้าวมากินค่ะตูนเอาสลัดมา ห่อสลัดมาจากบ้านในเมือง กินแต่ผักอิ่มไหม อิ่มค่ะ เสียงรถอีแตนค่ะเสียง กินแต่ผักอิ่มไหม อิ่มค่ะ เมื่อเช้ากินกาแฟไปแก้วหนึ่ง แล้วก็ ออกมา สวัสดีค่ะ วันนี้ตูนมาบ้านพระทองคำ อยาก เสียงรถอีแตนค่ะเสียง ทิชชู่ก็อยู่ในรถค่ะ ที่เกียจเดินไปหยิบ จะมีเสียงรถด้วยนะคะเพราะว่าบ้านตูนอยู่ติดถนน ในซอยค่ะ มีผักสลัดมีอะโวคาโดมีแครอทมีมะเขือ มีข้าวโพดค่ะ นะคะออกมาก็แวะที่ว่าการอำเภอไปเสียภาษีนะคะเป็นพลเมืองที่ดีนะคะเนาะ เกินกำหนดมา8 วันแล้ว สวัสดีค่ะ วันนี้ตูนมาบ้านพระทองคำ อยาก ไม่ได้ห่อข้าวมากินค่ะตูนเอาสลัดมา ห่อสลัดมาจากบ้านในเมือง สวัสดีค่ะ วันนี้ตูนมาบ้านพระทองคำ อยาก กินอะไรกินแค่กาแฟไปหนึ่งแก้วตอนเช้าแล้วก็ขับรถมาเลยค่ะ แล้วก็ มีลูกเกดกับธัญพืชมาให้ด้วยค่ะ ได้กินอะไรกินแค่กาแฟไปหนึ่งแก้วตอนเช้าแล้วก็ขับรถมาเลยค่ะ สีค่ะ <laughs> เกินมากี่วันแล้วไม่รู้วันนี้วันที่เท่าไหร่คะ วันนี้วันที่8ป่ะเกินมา8วันแล้ว อาจจะมีเสียงรถบ้างนะคะเพราะว่าบ้านตูนอยู่ติดถนนเนาะ ทำทุกวันแต่มันก็ชินเองค่ะเนาะเมื่อกี้ตูนไปอยู่กับพี่ตูนกินแหลกเลยค่ะนะ <laughs> ให้กินอะไรกินแค่กาแฟไปหนึ่งแก้วตอนเช้าแล้วก็ขับรถมาเลยค่ะ ไปธุระ ที่ว่าการอำเภอมา ไปทำหน้าที่ของ พลเมืองที่ดีนะคะไปเสียภาษีค่ะ <laughs> เกินมากี่วันแล้วไม่รู้วันนี้วันที่เท่าไหร่คะ วันนี้วันที่8ป่ะเกินมา8วันแล้ว มีผักสลัดมีอะโวคาโดมีแครอทมีมะเขือ มีข้าวโพดค่ะ ทิชชู่ก็สีค่ะ <laughs> เกินมากี่วันแล้วไม่รู้วันนี้วันที่เท่าไหร่คะ วันนี้วันที่8ป่ะเกินมา8วันแล้ว ทำทุกวันแต่มันก็ชินเองค่ะเนาะเมื่อกี้ตูนไปอยู่กับพี่ตูนกินแหลกเลยค่ะนะ <laughs> ไม่ได้กิน อะไรเลยตอนเช้ากินแค่กาแฟ ก็เลย พกสลัดมาด้วยค่ะสลัดอะโวคาโดนะคะวีแกนค่ะ แล้วก็ มีลูกเกดกับธัญพืชมาให้ด้วยค่ะ ชูก็สีค่ะ <laughs> เกินมากี่วันแล้วไม่รู้วันนี้วันที่เท่าไหร่คะ วันนี้วันที่8ป่ะเกินมา8วันแล้วสีค่ะ <laughs> เกินมากี่วันแล้วไม่รู้วันนี้วันที่เท่าไหร่คะ วันนี้วันที่8ป่ะเกินมา8วันแล้ว อยู่ติดถนนในซอยค่ะ ความจริงถ้าปั่นมันจะกินได้เร็วเนาะ แต่มานี่ก็เลยไม่สะดวกไม่ได้ปั่นนะให้กินอย่างนี้ <laughs> เมื่อเช้ากินกาแฟไปแก้วหนึ่ง แล้วก็ ออกมาไม่กินอะไรกินแค่กาแฟไปหนึ่งแก้วตอนเช้าแล้วก็ขับรถมาเลยค่ะ มีผักสลัดมีอะโวคาโดมีแครอทมีมะเขือ มีข้าวโพดค่ะ ไม่มี ยังไม่ได้เปิดบ้านค่ะ ชูก็ อาจจะมีเสียงรถบ้างนะคะ เพราะว่าบ้านตูนอยู่ติดถนนเนาะ ทิชชู่ก็อยู่ในรถค่ะ ขี้เกียจเดินไปหยิบ จะมีเสียงรถด้วยนะคะ เพราะว่าบ้านตูน ทิชชู่ก็ เมื่อเช้ากินกาแฟไปแก้วหนึ่ง แล้วก็ ออกมา อาจจะมีเสียงรถบ้างนะคะ เพราะว่าบ้านตูนอยู่ติดถนนเนาะ เมื่อเช้ากินกาแฟไปแก้วหนึ่ง